สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็ย่างข้างนอกค่ะ โตเต หิมะตก หิมะตก งามอยู่ ขาวไปหมด นี่มาเฮ็ดงานกันมื้อนี้ ทำความสะอาดนี่ หม้องเขาเช็ครถ อากาศดีเป็นตาหน่าย หนาวเลยนี่ หนาวขนาด อือหือ สวยค่ะ อากาศดีดี อากาศดีดี หิมะตกตก หิมะตกตก ค่ะ หิมะตกสภาพจั่งซี้กะ เต็มรถเลยนะ เพื่อลบห้าลบหกบ่เป็นหยัง พอไหวอยู่ ค่ะ